ทำไม
ฮะ
ทำไมทำไม
ฮะ
ถ่ายทันเปล่าหรือถ่ายอะไร
โอ้โห
ไม่ทันจริงๆไม่ทันจริงๆ
หูตึงอีกต่างหากเนี่ย
ถ่ายไม่ทันน่ะ
อ้าวไม่ได้ว่าแก่นะ
ผมเท่าไหร่แล้วล่ะ ผมเท่าไหร่แล้วตอนนี้ผมเท่าไหร่แล้วล่ะ
ตึงเฉย
หา
โอ้
ใช่ไหม
หาตัวเคาน์เตอร์ไม่เจอ
หูไม่ดีมือกดชัตเตอร์ช้าต่างหากเลยไม่ได้เลยจริงๆนะพูดเรื่องจริงนะเนี่ยจริงๆ
เออนะ
เออ
ไม่ทันอ่ะลุงเอ๋
เออ
นะ
ไม่
ตัด
เป็นไรหรอกมาแต่ลูกเอา
เอาป้าถ่ายที่
แล้วมา
ป้าถ่ายที่ถ่ายรูปอันนี้ไม่ได้ถ่ายรูป
ชุดนอน
เห็นไหมเราว่าแล้ว
ชุดนอนนี่ชุดนอน
อ๋อเหรอ มาช่วยลุกมาดิไหนๆก็แหมให้เกียรติมาละ
เออ
เออ
ไม่ลงไปนู้น
อยู่หลังอยู่หลัง
ไม่ ไปถึงนู้น ทำไมมันนิ่งวะเนี่ยภาพอย่างเงี้ยเนี่ย
มองเห็นป่ะนะ
เออของน้าต่อยชัดชัด
ชัดชัดแปลว่าปิดนะป้า
ฮะ
ชัดแปลว่าปิด เออ
มาพ่อเข้ามาก่อนเร็วๆ
เอาป้าเข้าไปป้าเข้าไปป้าเข้าไป
ถ่ายยังอ่ะ
ป้าเข้าไป
ไม่นับเลยแล้ว
เออจะไปรู้ได้ไงว่าทำหน้าหล่อไม่หล่อ
เออ เออ
อ้าวเห็นยัง
เอาแต่แก
เขาเห็นไหม
อันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับภาพเคลื่อนไหวเออมาทำมือทำมือ
ทำเพื่อนดิ
อ่ะ
เคลื่อนไหวได้
วัน
แป๊บสิ
ครับนิ่ง
ชูมือชูมือชูมืออ่ะใครอยากวาดอะไรวาดไปเลยเออ
ถ่ายยัง
ให้มีความสุขเยอะ
ถ่ายตั้งแต่เช้าแล้ว
เอาถ่ายถ่ายถ่าย
เอาพอแล้ว
เดี๋ยวถ่ายไปนั่งเดี๋ยวพาตัดให้แม่ก่อน
เอาไปกันออก
เออ
เออ
จาน
ตามมาเราพอ
เตรียมจานยังจ๊ะ หนูลูกดูดิ
จานนั่นไม่ใช่กระมังนะ
เอากระมังมา นี่คืออะไรส้ม
เปลืองไปใช่ แกะเอาค่ะ ไม่เป็นไรหรอกลูกเอามาแค่เฉพาะที่นั่นแหละสองสามคนอ่ะ นี่ งามเป็นหญิงที่มันไม่ทำไมล่ะโกนหัวแล้วเนี่ย
เหมือนเจ๋วจริงเลย นี่อยู่นี่เหมือนอยู่ ไข่วะเนี่ย
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกสวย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 
โอ้ยนี่มันดึง
เนี่ยเห็นไหมเหมือนเลย
มาสิคุณก็อึดแค่ตรงนี้จ้ะ ขอบคุณสำหรับ
เขาคุยกันมาหลายคนแล้วนะว่า เนี่ยไปขโมยลูกอาแจ๋วมาเลี้ยงไว้
แล้วแบบให้แม่กันก็ได้
เอาละ